สวัสดีครับ ผมกำลังเดินทางไปอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย เพราะได้รับการประสานงานจากอดีตผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งว่า คุณตาทอนแห่งกิ่วหก ตั้งแต่ปีก่อนจนถึงวันนี้ ยังไม่มีเอกสารราชการใดๆเลย ครับ และเพื่อเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของราษฎร ในส่วนของการรับผิดชอบ ผมจึงไปดูว่าเป็นจริงหรือเท็จนะครับ ก็ขอให้ทุกคนช่วยดูและพิจารณาครับ ที่ท่านเห็นเมื่อกี้เดินมานั่นแหละคุณตาทอนก็ได้เรียกให้ขึ้นรถและไปส่งที่บ้าน แล้วก็หลังจากลงรถก็ได้ถ่ายรูปที่บันไดในกระท่อมนะครับ นี่คือภาพเก่าเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ คุณตาใช้ชีวิตกับธรรมชาติน้ำดื่มน้ำใช้ก็มาจากลำธารเล็กๆ ที่ไหลลงมาจากภูเขา ซึ่งก่อนหน้านั้นได้อาศัยใต้ชายคาสังกะสีนะครับ ไม่มีโครงสร้างไม้ เพียงแต่วางเอาไว้เพื่อบังแดดฝนเท่านั้นนะครับ ปัจจุบันนี้ โดยการนำของอดีตผู้ใหญ่บ้าน ชื่อว่านายสุบินนะครับ ก็ได้พร้อมชาวบ้านกลุ่มหนึ่งนะครับ ได้ช่วยกันสร้างกระท่อมขึ้นมาแทนเพิงอันเก่านะครับ ก็ถือว่าดีขึ้น แต่ก็ยังไม่ดีมากนะครับ ตามที่ท่านเห็นในรูปนะครับ สิ่งที่คุณตาอยากได้ก็คือเอกสารทางราชการนะครับ แต่ว่าดูเหมือนท่านจะท้อแท้แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ได้รับชมรับฟังเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์นะครับ เชิญครับ
บ
บอกจื่อแต้อุ้ยจื่ออย่างนะ
เออจื่อแต้
ครับ
ถอน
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 ครับและถอนนี่นามสกุลอย่างอะ
นามสกุลคำนวณ
ถอนคำนวณ
อืม
วันนั้นตีเขาไปโรงอ่าอนามัยเขาแล้วเนี่ยมันไปซ้ำกับคนอื่นเนาะ
อ่า
ซ้ำกับไผ่บ่ฮู้เนี่ยถอนคำนวณน่ะ
บ่ใช่ มีถอนคำนวณมีคนเดียวในบ้านแก่น
มีคนเดียวมันก็
มีคนเดียวในบ้านแก่นในบ้านนี้
เออบ่ใจที่อื่นพ้นจังหวัดอื่นพ้นที่มันมันมันซ่อนกันน่ะ
เออจังหวัดอื่น
เอออ่าจังหวัดอื่นมันซ่อนกัน
เออ
เนาะ
ลูกอ่าลูก เสร็จ
เออบ่ใจละตี้ต่างจังหวัดพุ่น
ก็ต่างจังหวัดก็อยู่กรุงเทพไง
อ๋อเออถ้าจะมีอ่าอ่าโอเคเป็นยังอุ้ย
นั่นก็ละ
บัดเดี๋ยวนี้อายุอุ้ยอายุตัวใดแต่ประมาณสัก
เจ็ดสิบห้าปีปีนี้พอดี
เจ็ดสิบห้าเนาะ
ครับ
เออแล้วอุ้ยนี่ ญาติพี่น้องมีอยู่ตัวใด
ญาติพี่น้องมาเดี๋ยวนี้ยังเหลือบ่ กี่คนแล้ว
เหลือบ่กี่คนแหละ
เออเหลือบ่กี่คนเหลืออยู่สองคนสามคน
สองสามคน
สามคน
อยู่ในบ้านปุ่นเนาะ
อยู่ในบ้านแก่น
อ่าอยู่บ้านแก่น อ่าแล้วก็ เขาอายุน้อยสุดตัวใดน่ะ
น้อยสุดหลานหลานอ่ะ หลาน
ตึกหลานน่ะบัดเดี๋ยวนี้หลานอายุสักตัวใด
หลานอายุ สามสิบปลาย
สามสิบปลายอยู่บ้านนี่อยู่ก็
ยังอยู่ฮะ
ยังอยู่เนาะ
ยังอยู่
เดี๋ยวถ้าผมปาไปเข้าบ้านพวกเนี่ยหมู่หลานหมู่ญาตินี่มาหาแล้วก็มายืนยันกันได้เนาะ
เออ ได้
ได้เนาะ
ได้
เอออ่าอันก็ดี ถามแต่เตอะ อุ้ยบดีจุผมนะ
โอ้บ่ได้จุบ่ได้ได้
อุ้ยอุ้ยเป็นคนไทยแต้ๆเลยมันก็
โอ้คนไทยเกิดในในเมืองไทยในในเมืองไทยในบ้านแก่น
อืม
เกิดบ้านแก่น
ครับ แล้วทำไมอุ้ยถึงมาอยู่ตรงเนี้ย
อุ้ยมาจับ ตีนี่ก่อน
จับตีหมายถึงตีดินนี่
เออมาถึงที่ดินนี่จับตีดินนี่
ตีดินนี่มันบ่ใจเป็นของหลวงกะบ่ใจของราชการกะ
ใช่ค่ะของราชการนั่นเนาะ
อ๋อแต่อุ้ยมาจับจองเพื่อจะทำกิน
ทำกินมาได้
อ๋อ ครับ
จับจองทำกินมาได้
ครับที่เหตุผลที่อุ้ยมาอยู่นี่คือว่าอุ้ยมาจับจองตีดินนี่ทำกิน
เออทำกิน
อ๋อครับอันกะถ้าบัดเดี๋ยวนี้ถามแต่เตอะเอกสารที่อุ้ยคิดว่ามีอยู่กับตัวเนี่ยเอกสารแบบราชการเนี่ย
บ่มีมี
บ่มีเลยกะ
มีเขาเอาไปเผาหมด
ไผเอาไปเผานะ
เขาว่าบ่ตัวเอาไปเผา
ไผก็ชื่ออย่างก็
ตัว
ตัว
อืม
ชื่อตัว
สี่ตัว
อยู่บ้านนี่กะก็ว่าอยู่ไหน
อยู่บ้านนี้มัน เผาเช็ดมากับได้เจ็ดวันก็เขายิงอย่างเงี้ย
อ๋อยิงยิงคนที่เผาเอกสารของอุ้ย
เออเขายิง
คนนั่นก็ตายเนี่ยชื่ออันนั้นชื่อเขาชื่อตัว
เออ ตัว
แล้วตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
เออแล้วก็เลยบอกว่าเอกสารนี่จะได้พ่องนี่เนาะ
เออเอาไปค้นก็บ่ได้ ไปสามเตี้ยแล้ว
อืม ครับ
ไปเชียงของ
ไปไหนไปอำเภอ
ไปอำเภอ
อำเภอเขาว่าจะได้
คนมาค้นเอาบ่ป้าว่ะ
ซ้อหาบ่ป้าแล้ว เออแล้วแล้วอุ้ยกี่เตือละสามเตือ
อ่าสามเตี้ยละไป
ครับ แล้วประเดี๋ยวนี้ อุ้ยอยู่เนี่ยมีไผมาดูแลพ่อง
ว่ามีไฟมา ดูแลคนเดียว
อยู่คนเดียว
คนเดียวลูกบอกลูกมาบอกมา
เออแล้วลูกประเดี๋ยวนี้อยู่ไหน
ลูกอยู่กรุงเทพมัน
อยู่กรุงเทพ
ไปทำงานกรุงเทพนะ
แล้วก็หายไปเลย
หายไปบอก
นั่นแสดงว่าอุ้ยก็มีลูกอยู่
มีอยู่มีอยู่
ปัจจัยไม่ยิงนะ
อย่างนี้คนว่าใจคน
เออ อ่าแล้วก็ อ่าแล้วก็เมียอุ้ยอยู่ไหน
เมียก็ตายไปแล้วอยู่บ้านไหน
ตายไปแล้ว อ๋ออันนี้ลูกลูกเข้าไปอยู่กรุงเทพ
ตายแล้ว ลูกแม่มันตายไหนเขาพูดเลย
อ๋อแล้วก็เขาก็ตึงบักขึ้นมาหาแฮมเลย
มาหา
บัดเดี๋ยวนี้คืออยู่บ้านนี่มีกับหลาน
นี่แหละหลานนะ
อ๋อ
หลานนี่ไม่หลาน
แล้วบัดเดี๋ยวนี้ ร่างกายเป็นได้พ่องนี่อุ้ย
มันเป็นงานเสียดัง
บ่เจ็บบ่ป่วยบ่ไข้ยังไง
บอกใคร
แสดงว่าอุ้ยก็สบายดีเนาะ
ใครบอกใคร ยุงก็ไม่ใช่กัดหรอก
ยุงก็บ่ครบ
ยุงก็บอกพบ
อืมแล้วมา
เพราะมันห้าปากมันอย่างเดียว
เอาไปหักปากมันจะได้
ครับ
หักปากยุงนี่นะ
หาไปได้หมดอ่ะ หมา
<laughs>
หมาครับ ท่านบอกหัวบ้าไปนะ
ครับครับ
ฮับมันเนี่ยปล่อยมัน มันทนได้กับเจ็ดวันนะ
อืมครับ
มันบอกกลัวบาปอ่ะ
ครับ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 ลุงมีคาถากัน
ก็คาถานะ
อ๋อใจคาถาอ๋อเปิงเตะยุงเลยบักครบหมากับบักครบเนาะ
คบบ่ได้
เออครับครับ
หมาก็ได้กะมันเชี่ยว
อ่า
มันบอกคบ
<laughs> แล้วประเดี๋ยวนี้ลุง จะได้พ่องอาหารการกินนี่เนี่ยจะได้ดีเนี่ยจะได้
อ่าการกินเนี่ยมันถึงที่บังเนื้อ
เอาไหนมากินนะถึงวันเนี่ย
ก็หากินว่าไม่ว่ามันมันก็กินอย่างก็กินไป ปลูกมาเสียไว้กับบ้าน บ้านตัวนี้ เอา วันกับพี่ก็มันเจ้ายา ข้ายาพ่นมัน
อืม
มันก็พ่น
เขาลักกะ
ว่ามันพ่นได้
อ๋อมันพ่นยา
มันพ่นได้ข้ายาที่ของมันมันยังบ่พ่นเนี่ยมา
อ๋อ ครับ มาพ่นแถวนี้
พ่น มาพ่น
ตีตีลง ตีอุ้ย ตีอุ้ยปลูกไว้ก็โดนเลยโดนยาหมดเลย
อ๋อมันนึกเอายาพ่นเลยเนี่ย
อ๋อครับครับ
ยาพ่นเลย เขาพี่ปลุกไล่เนาะ
ครับ
หน่วยแล้ว
ออกหน่วยแล้วเขามาพ่นยาแหม
มันมาโพ่นมันมาเอาข้าวโพดไปใช้
เออเอาเขาปลดใส่
มันเอาข้าวโพดใส่ ของที่ของเอา
อ่า
อันที่ของมันนี่ว่าว่า
เอาไปใส่ไปพ่นที่ของของอุ้ย
นี่ มาพ่นที่ของเว้ย
อ่าอ่าอ่า
ก็เอาเอาข้าวโพดไปใส่กัน
ครับ
เดี๋ยวอุ้ย จะร้องพอ
เออจางมันเตอะ
ร้องมือว่าอะไร
อ๋อลองมือ <laughs> ถามแต่ประเดี๋ยวนี้มีตังใจพองก็นี่
มันมีชากบาดละ
เอออุ้ยอยู่แบบธรรมชาติมากเลยมันก็
เอออยู่ธรรมชาติละ
กินอย่างวันนี้ได้เลยสบายเลย
กินได้กิน
อืม
หัวไม่หัวมันมันนี่กินได้
สตางค์ก็ถึงบ่มีเนาะ
ไม่
เออ
ไม่ใช่ตังยากบาด
แล้วเกิดว่าเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาเนี่ยใดนี่
เนี่ยได้คือ ป่วยมาเหลือแห้งครับ ตายอ่ะปิดใจ
<laughs>
ปิดไง
อายุยังบ่นักตัวแล้วว่า
บอกหูมันนะมันจะตายแล้วมันบอกได้เกี่ยวอายุนะ
<laughs> เออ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 
เรา
อุ้ยอุ้ยไป
สอง
อุ้ยไปติดต่ออำเภอสุดท้ายเมื่อใดครั้งสุดท้ายเมื่อใด
ข้างสุดท้ายเมียเมษา
เดือนไหนปีไหน
ปีนี้
เมษายนปีนี้ก็
อ่า
ก็ผ่านมานี่กะเดือนแล้วนี่กะอุ้ยไปติดต่อเรื่องอะไร
อ่าผ่านไหม อันนี้ต่อ ทำบัตรเนี่ย
ไปทำบัตร
อ่าบอกได้
แล้วอุ้ยบ่มีเอกสารอื่นไปเปิ้นเขาก็บ่ทำให้นะกะ
นั่นก็มันบอกนี้
กะเออนั่นน่ะแล้ว
มันเอาไปเผาอย่างมันเรา
<laughs>
เอกสารอุ้ยบอกเลยใบ ป้นจาก เรือนจำมา
เออนั่นเนาะ
เอาไปเผา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนถามก่อน
ไปโค่นพุ่นแบบนี้
เดี๋ยวนี้เอกสารที่อยู่คุกเนี่ยอยู่เรือนจำเนี่ยอุ้ยอุ้ยลองเล่าแล้วว่าอุ้ยไปเข้าเรือนจำที่ไหน
เขาเรือนจำเนี่ยเขาบังขวาง
บางขวาง
บังขวาง
ครั้งแรกเลยล่ะ
ข้าง ข้างแรกนะ
ครับอุ้ยเข้ากี่รอบแล้วเนาะ
รอบเดียวนะ
รอบเดียวเนาะบางขวางเนาะ
อ่าเขาบังขวาง
อุ้ยไปอยู่กี่ปี
อุ้ยอยู่ได้ ห้าสิบห้าปี
ไปอยู่คุกบางขวางนี่นะ
เออ
เรือนจำเรือนจำบางขวางห้าสิบห้าปี
อยู่ห้าสิบห้าปี
แล้วออกมา
ออกมาออกมานี่ได้ สามปีหมดถึงเนี่ย
ได้สองปีไป
ได้สองปีไป
อ๋ออยู่บางขวางเนาะ
อ่า
อย่ามาโตดอย่ามานักแต่ว่า
ประหารเดี๋ยวจะรอด
อ๋ออ๋อ
อยู่ประหารเดี๋ยวจะรอด
จากประหารเหลือตลอดชีวิต
เดี๋ยวจะรอด
แล้วก็ลดโทษ แล้วก็ได้
ได้วันนั้น
ลดหย่อนให้
วันรู้สดมา
ครับพระเจ้าอยู่หัวเป็นช่วยเนาะ
ช่วย
ครับก็ได้ออกมา
แล้วออกมา
อืม แล้วก็นี่ก็เอกสารต่างๆนี่บ่ได้ยิบเอามาตัวมันก็ตอนออกจากเรือนจำมา
บอกมาเอา ใบพ้นโทษมาบัตรไปเผาอย่างว่า
อุ้ยออกมาสองปีปลาย
เดี๋ยวไป
ถ้าสองปีปลายนี่กับปีพศ อันนี้ห้าเจ็ดห้าหกห้าห้า จำเดือนได้ก็
เดือนออกมา
ครับ เดือนอย่างนะ
ก็เดือนหน้าเนี่ยค่ะ
เดือนห้าเดือนพฤษภาเดือนสี่เมษา
มิสา ที่จะว่า พฤษภามิมิถุนา กรกฎา
ประมาณประมาณเดือนเจ็ดอ่า
ออกมาออกมา
เดือนเจ็ดเนาะ
เดือนเย็น
อุ้ยเข้าจับได้ก็ตอนนี้เข้าไปข้างแรกนี่ไปวันที่เดือนอะไรอย่างปีไหน
โอ้เหมือนหัวเนื้อ
จำเนาะจำมาได้เนาะจำแต่แต่เดือนออกนี่จำได้เนาะ
อ๋อ
ปีออกปีออก
อ๋อจำได้
ประมาณสองสามปีนี่มาได้
อ่า
อืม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 
นั่นมันเหมือน
แล้วที่อุ้ยมาอยู่นี่เนี่ย มีไผ่ มาดูแลช่วยเหลือแบบเอกสารราชการอย่างพ่องมีหรอ
เมีย
ตึงมีไผ่สนใจเลย
ไม่เคยสนใจนะ
เทศบงเทศบาลเนี่ยอย่างพ่อง
บอกบอกได้ว่าเนี่ย
มาอย่างสักอย่างเลย
เทศบาลหนึ่งก็มา ไก่มาไก่
อันนี้เป็นเขตเทศบาลเนาะ
คือทางเทศบาล
เออเทศบาลตำบลห้วยซ้อ
แต่ไม่ชอบ
ไปอำเภอเขาก็ย่าหื้อบ่ได้ บ่มีบัตรบ่มีเอกสาร
มีเอกสารขออนุญาตไป
อืม
เดี๋ยวไปขอใบตีนี่ไง กับไป นี่
นอกจากราชการและเอกชนอย่างโมนี่ มีไผพ้อง
นี่ นี่ไหน
อุ้ยลืมไปก้า
นี่ไหนมาว่ะ
นี่ล้อปหลวงนี่ล้อ
ไม่กับ เสือมาอยู่
นะอดีตปหลวงสุบิน ที่มาแปลงบ้านหลังนี้ฮือ
อืม
เป็นห้องตูบเนาะ
อ่าถูก
อ่าเป็นห้องตูบ
ถูกน้อย
ดีเหลือแต่ก่อน
อ่าก่อนกันเดี๋ยวนี้ไปแปลง
แต่ก่อนอยู่ไหนก็อยู่บนบุญอย่า
นี่ค่ะ
อยู่ในนี่เนาะ แต่ก่อนนั่นบ่มีเป็นจะอี้มันก็
แบ่ง
อ่าอันนี้ปหลวงสุบินเป็น ช่วยกันกับหมู่อื่นช่วยกับคนอื่นเขามาช่วยเนาะ
อ่าหลายคนอยู่ เขามานี่
อ่ะ
ไปค่ะ
บัดเดี๋ยวนี่อุ้ยคิดว่าอุ้ยใครได้อะหยัง
โอ้บอกใครได้เหรอ
สำคัญที่สุดนะเบาแล้วกะเอกสารเบาแล้วกะ
โอ้เอาเอาไม่ได้จะได้
ฮะ
เขา
แล้วอุ้ยจะบ่คิดว่าจะเข้าไปอยู่ในบ้านในอย่างปุ่นกะ
โอ้บอกที่ละ
บ่ไปแล้ว
ที่ เข้าไปในหัวแล้ว
อุ้ยจะอยู่อีละ
อยู่นี่บอกเขาไม่ได้
เอกสารยังก็เบาแล้วกะ
นี่ว่าจะเอาเอามาได้ก็บอกมีผลประโยชน์อย่าง
เพื่อเข้าห้องบงห้องบ้านนี่หรอเดี๋ยวจะมีใจมีเงินช่วยเหลือคนชราอย่างเงี้ย เดือนละห้าหกร้อยเจ็ดร้อย
โอ้ไม่บอกใครได้นะ
บ่เคยได้แล้วกะ
ไม่ได้แค่นี้นะ
ตึกละเนาะ
นั่นเขาบอกช่วย ช่วยมันแรกก็ดีละ
อ่า บัดเดี๋ยวเนี่ยถ้ามีคนจะช่วยจะเอาก็ ถ้ามีคนจะช่วยเนี่ยจะเอาอยู่ก็
ว่านะเอาเอา เอาเอาบ่ได้ไปช่วยอย่างเขากะ
เออไปช่วยอย่างเขาอายุนักแล้วเหรออุ้ยอายุนักแล้วไปช่วยอย่างเขาคือเขามาช่วยเขาเนี่ยกะ
เอาบ่ได้ไปช่วยเขา
โอ้ไปช่วยอย่างเขา
ช่วยเนี้ยเรื่องเนี้ยการก็ยังแฟนกะ อันนี้บ่ได้ไปตอบแทน
เออ
มันคุณอย่างแค่ดังแค่เพ่ง
บ่ต้องตอบละบ่ต้องตอบอ่ะ
มา มาเอาของเป็นมหาตังบ่ได้
<laughs>
มันถ้าพูดบ่ได้
อ่ะอุ้ยเดี๋ยวถ้าจะได้เนี่ย ผมจะปาเข้าไปในบ้านนะ
ครับ
อ่าแล้วเสร็จแล้วอุ้ยเนี่ย เป็นนั่งกับญาติพี่น้องกำหนึ่งเดี๋ยวผมจะถามที่หั่น เนาะ ครับอันก็เดี๋ยวเราไปกลับไปที่บ้านที่ในหมู่บ้านปุ่น มาจากที่นี่นะเนาะเออเดี๋ยวเราไปป้ากันที่ปุ่นเราอู้กันปุ่นทำกำหนึ่ง อ่ะไปเดี๋ยวไปผมปิดเครื่องกำก่อน อ่ะ เดี๋ยว